Hey yo, the right time. The right time. The right time.
Forget your past, forgive yourself and try to keep it again. ชีวิตของคุณจะเป็นเช่นไรถ้าหากตื่นมายังไม่มีอะไรดำดิ่งจมอยู่กับความทุกข์เหมือนคนติดคุกนอนรอวันตายคิดสิคิดคิดสิคิดคิดสิว่าคุณจะทำอะไร Yeah โอกาสดีๆไม่ได้มีมาบ่อยอย่าปล่อยให้มันผ่านเลยไปเพราะคอยแต่โชคชะตาไม่กล้าจะฝ่าไม่กล้าจะฟันก็คงจะกลัวอยู่อย่างนั้นและปล่อยให้ฝันหลุดลอยไปเอาหน่อยเอาหน่อย ชีวิตก็คงเดิมเดิมยังหายใจทิ้งอยู่เหมือนเดิมถ้าหากว่าคุณไม่กล้าออกเดินไม่กล้าเผชิญไม่ยอมเปิดใจขอแค่สักครั้งในชีวิตคุณต้องลองคิดดูสักตั้งทบทวนชีวิตในทุกอย่างแล้วปลุกพลังที่อยู่ในใจ Let's go ลองตรองดูสักนิดให้โอกาสตัวเองดูสักครั้งอย่าเพิ่งท้อใจ อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเกรงกลัวการเริ่มต้นใหม่ ให้กำลังใจตัวเองบอกกับตัวเองอยากเปลี่ยนแปลงเวลาที่เหลือเก็บใส่กระเป๋าทุ่มเทหัวใจให้สุดแรง The right time
The right time, make it down, do it now, just do it.
ไม่ต้องไปคิดให้เสียเวลาถึงคราวที่ต้องลงมือทำเราพร้อมเมื่อไรจะได้ทำกัดฟันต้องลุยลงมือทำ
เปิดใจของคุณให้กว้างพออย่ามัวแต่รั้งอย่ามัวแต่รอลืมทุกเรื่องราวที่ผ่านมาทุ่มเททำมันแบบ hardcore DNW Platform Affiliate for all ทุนต่ำทุนแรงรวดเร็วทันสมัยเครื่องมือที่ใช้ในสิ่งที่รออย่ามัวช้าอย่ามัวช้าเวลาที่ใช่อย่ารีรอแค่ปลายนิ้วแค่เปิดใจโหลด setting แชร์วนไปค้นหามาชั่วชีวิตอย่าให้ใครมาคิดขโมยไปนี่คือหนทางสร้างความฝันพลิกวิกฤตพันเป็น vision เป็นอากาศว่างเปล่าเป็นโอกาสกระเสือกกระสนไปสู่เกษียณก็แค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนตลอด ไป
The right time.
เวลาที่เหมาะเวลาที่ใช่เวลาที่ต้องลงมือทำ Do it now make it out กัดฟันและลุยลงมือทำ
The right time, the right time, the right time, the right time.
เวลาที่เหมาะเวลาที่ใช่เวลาที่ต้องลงมือทำ Forget your past, forgive yourself and try to keep it again.
The right time, the right time, the right time, the right time.
เวลาที่เหมาะเวลาที่ใช่เวลาที่ต้องลงมือทำ Be yourself, by yourself, do your own thing for yourself.
The right time, the right time, the right time, the right time.
เวลาที่เหมาะเวลาที่ใช่เวลาที่ต้องลงมือทำ